เทพธิดารัตนพร
เพคะ
เจ้าอยากลงไปเกิดบนโลกมนุษย์บ่
อยากไปจ้ะ
เลิศ เลิศมาก
ครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC แฟนคลับนะครับ FC แฟนคลับสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ FC แฟนคลับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะครับมา ก่อนจะออกเดินทางนะครับเฮาก็ต้อง คาดเข็มขัดนิรภัยครับ เนาะ FC แฟนคลับน้องอิ๋ง สู่ผู้สู่คนครับพี่น้องครับ คลิปนี้ มีเรื่องฮา <laughs> มีเรื่องฮา มาฝาก ไปเบิ่งกันครับ
เทพธิดารัตนพร
เพคะ
เจ้าอยากลงไปเกิดบนโลกมนุษย์บ่
อยากไปจ้ะ
เจ้าอยากลงไปเกิดเป็นหยัง
เป็นอุ๋งอิ๋งจ้ะ
เป็นหยังเกาะ
เป็นหนูจ้ะ
พอให้เจ้าบอกใหม่ เจ้าอยากลงไปเกิดเป็นหยัง
อุ๋งอิ๋งจ้ะ
เหตุไฉน เจ้าถึงจะเกิดเป็นอุ๋งอิ๋ง
สวยจ้ะ
เลิศ เลิศมาก
นั่นแหละครับพ่อแม่พี่น้อง FC ครับ <laughs> พูดคำเดียวพูดประโยคเดียวฮากันขากรรไกรค้างเลยครับ สำหรับน้องอุ๋งอิ๋งน้องอุ๋งอิ๋งอยาก พระธิดา รัตนาภรณ์ เจ้าอยากไปเกิดเป็นหยัง ยังโลกมนุษย์ <laughs> เป็นอุ๋งอิ๋งจ้า เป็นหยังเจ้าคืออยากไปเกิดเป็นอุ๋งอิ๋ง สวยจ้า <laughs> โอ้ยแต่อยากหัว โคมอ่ะนะครับโคมผมบอกแล้วนะครับนี่แหละคืออีก เขาเรียกว่า พี่น้อง อันเนี้ย เขาเรียกว่า character นะ character ของน้องอุ๋งอิ๋งเลย คือบอสโจ เนี่ย นี่แหละมันแบบโลกมันเหวี่ยงให้คนสองคนเนี่ย ที่คล้ายกันน่ะ ไม่ใช่แม่เหล็กกับขั้วที่เป็นขั้วบวกกับขั้วลบนะ ถ้าแม่เหล็กเนี่ยขั้วบวกกับขั้วลบเนี่ย มันสิดันกันมาล่ะ ไม่ขั้วบวกกับขั้วลบอ่ะ แต่ว่านี่บ่แม่นไหม ไอ เขาเอ่นว่า DNA มันตรงกันความหมาย character มันคล้ายกัน ก็เลยได้มาอยู่นำกัน นะครับ สิบ่ให้หัวจังไดเนาะบอสโจกันแนวนี้ละนะครับบอสโจก็แบบนี้แหละผมถึงบอกว่า น้องอุ๋งอิ๋ง กับบอสโจมีความคล้ายกัน คือ ผมว่า 80-90% นะครับ หนึ่ง เป็นคนที่บ่ลืมคุณคน นะ สอง เป็นผู้ให้ เป็นเขาเรียกว่าเป็นผู้ให้ คำจำกัดความมันกว้างเนาะถ้าบอกว่าเป็นผู้ให้ นะครับ <coughs> สาม take care คนรอบข้างมากกว่าตัวเอง สี่ เป็นคนตลก ห้าโปงลงเปงเลงปางลาง คือกันแบบ มีผมเห็นคอมเมนต์หนึ่ง ในช่องผมนี่แหละ ท่ายางยังคือกันเพิ่นว่าท่าเดินยังเหมือนกันเลย น้องอุ๋งอิ๋งกับบอสโจอ่ะ นี่แหละครับพี่น้อง <laughs> ความฮาของน้องอุ๋งอิ๋งแต่ละวัน <coughs> แต่ละวัน สิเกิดเป็นหยังนะครับอันนี้อยู่ล่ำเลืองนะครับอยู่ ในช่วงของ ลำเรื่อง ต่อก่อน นะครับ ส่วนใหญ่ก็สิเป็นในส่วนของ ที่ไปแสดงสอดแจ้งเนาะพี่น้องเนาะคือมันยาวนะครับยันสว่างคือเมื่อคืนนี่ก็เล่นฮอดแจ้ง นะครับยันสว่าง แล้วสำหรับทั่วในกทมเพิ่นก็อาจจะตัดออกมาเป็นฉากเป็น เพิ่นว่าเป็นช็อตเป็นฉากสั้นๆ เนาะ ให้พี่น้อง พอได้เบิ่งพอคร่าวๆนะครับพอแบบให้หายคิดถึง ส่วนใหญ่ก็สิเป็นเตยคือจังมื้ออื่น วันที่20เนี่ย หมอชิด นะครับ ก็สิเน้นไปในทางเตย ก็สิมียกบางอันมานิดๆหน่อยๆ นะครับ ในส่วนของลำเลืองต่อก่อน เพื่อที่จะให้เป็นอรรถรส ในส่วนใหญ่ก็เป็นเตย นะครับแต่ละมือเนี่ยลำเลืองต่อก่อนถ้า มีน้องอุ๋งอิ๋งขึ้นเวทีเนี่ย พี่น้องสิทารุ่น <laughs> ว่าน้องอิงสิเว้าหยังเนี่ย แล้วน้องอิงสิตอบพอการใช้ว่าจังใดเนี่ย ตอบพ่อพญาว่าจังใด แล้วก็ชงคำถามดีแท้ๆเลยผมบอกแล้วพี่น้องผู้ใดอยู่หน้าเวทีหรือในกลุ่มปิด มันฮาจริงๆครับ ฮาจริงครับ แล้วลำเลือง จำปาซีต้นนี่โอ้โห ฉากโศกคือโศกอีหลี นะครับ หลายคน นั่งเบิงจอคอน้ำตาคลอหมดแล้วโอ้ตีบทแตก ตีบทแตกนางปทุมมาก็ได้นะครับนางเอกออมแอมนะครับแล้วก็ สุสายใยเบ้าเป็นโตโกง สุดยอด นะครับโอเคพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ ก็ มีเรื่อง เขาเอิ้นว่า ขำๆ มีเรื่องให้ได้ยิ้มได้หัว สำหรับน้องอุ๋งอิ๋ง นะแล้วก็สุดท้ายนะครับก็ขอเป็นกำลังใจ ให้พ่อเอกทีมงานรถตู้ครับแล้วก็แม่หน่อยนำนะครับเด้อ เดินทางค่ะ ขอให้ตลอดปลอดภัยทุกการเดินทางนะครับจะได้มีอุปสรรคใดๆนะครับแม่หน่อยก็ขอให้หายเร็วๆ นะครับ ปวดฟันอยู่นะครับ ปวดแขวอยู่ กะ ถ้าเบิ่งคลิปอีกเทื่อของพ่อแม่อุ๋งอิ๋งกันน่าจะเป็นฮอดกทมแล้วเนาะ พ่อเอกบอกไว้แล้วก็มื้ออื่นนะครับน้องอุ๋งอิ๋ง ก็สิไปถ่ายรายการก็มาดีครับก็เป็นกำลังใจอีกเด้ เนี่ยนะฮะ แล้วฝากไว้นำแน่ นะครับ <coughs> พ่อแม่พี่น้อง FC สำหรับกลุ่มปิดครับ ก็ถือว่าเป็นกำลังใจ ให้ทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพง นำกันนะครับ บอสโจอีหลาอุ๋งอิ๋ง นะครับ มือละ 99 บาท นะครับ แล้วก็ลิงก์3มือเนี่ย 260 ทักไปที่สาวน้อยเพชรบ้านแพงแฟนเพจ นะครับผม ตอนนี้ผมขาย เขาเอิ้นว่า ให้กว่าอีหยังกันเขาเอิ้นอะ PR อะไรได้ยังเนี่ย นะครับ จนพี่น้องสีรำคาญ ผมใช้เวลาประมาณ 2-3 นาทีในการ PR นะครับ <laughs> ในการ PR พ่อแม่พี่น้องรับชมรับฟังโอเคครับ ผมมีหยังหลายดอก ฝากกดติดตามกด Subscribe นำแน่ละกันครับ กับทางช่องทีมงานขอบตาดำพบพ้อกันเด้อมื้ออื่นเด้อพี่น้องนะครับวันที่ 10ไปพบพ้อกัน ผมสิไปจักโมงอีหยังจังใดนะครับ ผู้ใดใส่เสื้อที่ซื้อจากสาวน้อยเพชรบ้านแพงไป นะครับ สีใดก็ได้ มีลุ้นถ้าเจอผมแล้วเสื้อเหลือ จากที่ผมเอาติดมือไปด้วยเดี๋ยวผมแจกนะครับ เสื้อของทางพวกผมเองนะครับสองคนเฮ็ดกันนะครับกับแฟนผมเฮ็ดกันเอง ไม่ใช่เสื้อของวงสาวน้อยนะครับเนาะเสื้อของวงสาวน้อยพี่น้องซื้อนะครับ แล้วก็ถ้าผู้ใดซื้อแล้วใส่ไปมื้ออื่นน่ะ เสื้อของวงสาวน้อยอ่ะ กะถ้าพ้อผม นะครับ ถามผมเบิ่งก็ได้มาเสื้อยังบอมาเสื้อเฮ็ดมาให้พี่น้องเนี่ยยังบอถ้ายังพี่น้องก็ได้นะครับถ้าบ่ยังก็พบพ้อกันโอกาสใหม่ คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ครับ สวัสดีครับ ไปธุระก่อนครับ